เจ้าไม่กล้ารำมังกรสินะอันนั้นมันมี ulti น้อง พี่จะไม่ยุ่งกับฟอร์เรนทุกตัวที่มี ulti เด็ดขาดนั่นคือคติพจน์ของพี่เอง
กบกบ
ulti ยังมัน ulti ยังมัน ulti ยัง
ได้ไงวะ
ตี
เฮ้ย
แล้วตีแล้วตี
ติแล้วก็ตายดิครับน้อง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่
ระวังไอ้นั่นนะสะบัด
ulti แล้วก็ตายครับน้อง ไม่มี
ไม่ตีฟิกเกอร์มาดิ มันไม่มีมันไม่มีอันตีมันไม่มีอันตีไม่มีอะไรเลย
โอ้ย ulti ก็ได้วะ ว่าจะไม่ ulti นะเนี่ย อี รอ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 การหายใจการหายใจ ฟึบโดน
เกินปุยมุ้ย
โอ้น้อง แม่นกว่าพี่ก็ไม่มีแล้วเซิร์ฟเนี้ย ก็ขิงเกินก็ขิงเกิน
โอ้ยเออเกินเกินเกิน อ๋ออ๋อครับครับ
ไม่มันมันจริงจังได้แค่ตาเก็บตาเก็บแต้ม
มีตอนนี้ออฟเลนไม่เล่นครับ
ไม่เก็บแต้มคือล็อกสิบครั้งวืดสิบครั้ง อย่าลืมไปดู stream สดที่ Facebook Fanpage นะครับผม เจอกัน ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนะแปดปี เครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย ที พี เซเว่น มีรหัส RoV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากมาย ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบบาทต่อ ไอ ดี ใครที่สนใจก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม เจอกัน
Okay.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ผมช่อง Allain หรือช่องคิริโตะเหมือนเดิมเนาะก็วันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมในคลิปนะครับผมมีเนื้อหาเรื่องเซตไอเทมมาฝากนั่นเองนะครับผมเป็นเซตไอเทมที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับในปัจจุบันผมก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อเนาะว่าเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วมัน work นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมพยายามใช้คำว่าพยายามนะครับผลัก ARASTi เนี่ยขึ้นไปแข็งแกร่งให้ได้นะครับแต่ว่าค่อนข้างยากนะเพราะว่าเราใช้เวลาน้อยเกินไปนะครับผมคือตอนนี้เราเล่น ARASTi ไปประมาณ เอ่อห้าสิบเกมใน rank นะครับก็ผลประกอบการมันค่อนข้างโอเคแหละแต่ว่ามันต้องเล่นจำนวนเยอะกว่านี้นะครับถ้าเราจะติดแข็งแกร่งให้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเซตไอเทมอะไรนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยเล่นห้าสิบเกมแล้วผมแพ้แค่สามเกมนะครับใน rank ตอนนี้เดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า เอ่อผมอยู่สามสิบดาวนะมันไม่สูงมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่ำมากเนาะก็ ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับการเล่น Allain เนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องเซตไอเทมก่อนนะครับผมและนี่คือโฉมหน้าเซตไอเทมที่ผมใช้บ่อยที่สุดในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆก็น่าจะสงสัยว่าเอ้ย Aegis มาได้ยังไงนะครับมันคือเซตลด cooldown ถูกต้องแล้วครับที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วเพื่อนๆถามว่ามันยังใช้ได้อยู่จริงไหมนะครับผมครับ มันใช้ได้ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเซตนี้ไม่มีการเวทนะครับเพราะฉะนั้นเซตลด cooldown ของเราไม่จำเป็นต้อง fix เป็น Aegis ทุกตานะครับผมเราขึ้นมาเป็นทอยได้นะครับมันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ Passive Mature ก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเซตนี้จะแบ่งออกเป็นสามองค์ประกอบนะครับในการที่ผมบอกว่าผมใช้บ่อยที่สุดในซีซั่นนี้นะครับก็คืออันดับแรกนะครับเป็น Aegis เนาะ แล้วเราจะขึ้นตัดเลือดหรือไม่ตัดเลือด อันนี้อยู่ที่เราต้องการหรือไม่นะครับผม ถ้าไม่ต้องการนะครับลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วนะครับ ไกอาหรือทอยก็ได้นะครับ ถ้าทอยก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ นี่ก็จะถึกแล้วนะครับ นิดนึงเนาะ อันนี้ต่อมานะครับเป็นเซตที่เราต้องเจอพวกมี base เลือดอย่างไอรินะครับผม อ่า เราจะเปลี่ยนตัวนี้ออกเลยนะครับ ขึ้น Shield of Loss ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องใช้ base เลือดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี base เลือดเราอาจจะโดน burst ตายได้นะครับ บางทีตัดเลือดเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับในการ trade กับไอริเนาะ แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องเจอ mage แรงอีกนะครับ มันก็อาจจะต้องออกตัดเลือดแล้วก็ไม่ยังไม่ต้องมีตายเกิดนะครับ ตายเกิดเอามาใช้ตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ขึ้นพวกไกอาครับหรือทอย คนก็จะสงสัยว่าทำไมผมชอบออกไกอานะครับ ไกอาค่อนข้างดีนะครับในการ trade ต่อเนื่องนะครับ มันค่อนข้างคุ้มค่าเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ choice ไปที่ไกอาค่อนข้างบ่อยนะครับในการแบบเดินไปเล่นกับเพื่อนบ่อยๆ ในช่วง late game เรารีบ่อยไม่ค่อยดีนะครับ มันจะเสีย timing ในการทำป้อมหรือทำจังหวะนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมาเป็นสุดท้ายนะครับ ก็คือการขึ้นทอยก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เนาะ ไอ้ตายเกิด ไอ้ตายเกิดยังไม่ fix นะครับ ว่าเราจะเป็นจะต้องรีบขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นมาในกรณีที่เราจะต้องจบ fight แล้ว แล้วจะต้องปิด tower ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคเนาะนะเดี๋ยวเราไปดูนะว่าผมออกแบบนี้จริงไหมนะครับ ผมสรุปไม่จริงนะครับฮาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนจากล่างขึ้นบนนะครับ พยายามโฟกัสที่ Allain นะ อันนี้ลด cooldown นะครับผม อันนี้ก็ผสมไกอาขึ้นมาก่อน เพราะโดน mage แรงเห็นไหมสุดท้ายก็จะไปขึ้น Aegis อยู่ดี แต่อันเนี้ยขึ้น item ไม่ค่อยสวยนะ อ่าลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown อันนี้ขึ้นทอยก่อนนะครับ แล้วก็จะไปตัดเลือดนะครับ เห็นไหมลด cooldown ลด cooldown อันนี้เจอน่าจะเจอตัวแรงๆหน่อยนะครับ เนี่ยเจอตัวแรงๆวูคองเห็นไหม โชคเจอพวกที่เราต้องมี base เลือด เราจะต้องออกแบบ Shield of Loss เนี่ยออกรองเท้าเกราะก็คือเจอวูคองเจออ่าชัดเลยครับผม ประมาณนี้ อันนี้ออกมาเจอซูเปอร์แมนแน่นอนนะครับ อ่า คือเราเรามองเซต item ปุ๊บเราจะรู้นะครับว่าเราออกทำไมนะครับ แต่ออกของเวทเนี่ยออกมากวนตีนนะครับ จะออกฟอร์ตี้เฉยนะอันนั้นนะโอเค อันนี้ก็ลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown นะครับ อันนี้ก็น่าจะเจอพวกตัวหนักนะ โอเค หนักจริง ลด cooldown ลด cooldown นะครับ อันนี้คือผลประกอบการนะ นี่ ซี โอ วี นะครับ ช่างมันนะครับ นี่ก็ลด cooldown ลด cooldown นะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ กับการออกเซต item ของเจ้าตัว Allain นะครับ ก็คือ patch ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างโอเคนะ ถามว่ามันไม่มี base เลือดมันโอเคไหมมันโอเคครับ ถ้าแลกมากับการที่มันได้จ่าย skill ได้มากขึ้นนะครับ มันก็โอเคนะครับ แต่เราต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราเข้าสุดนะครับ เราเข้าสุดแบบนั้นไม่ได้นะครับ เราสามารถเล่นให้ตายน้อยได้นะครับ กับการที่เรามี skill สองในการใช้เข้าออกได้มากขึ้นนะครับ หรือ ulti ใช้ได้ถี่มากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการเข้า fight ค่อนข้าง fix กับเซต item พอสมควรนะสำหรับเจ้าตัว Allain เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงแล้วกันนะครับเผื่อคนเข้ามาใหม่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเฮ้ยพลังแฝงอะไรนะครับพลังแฝงที่ผมใช้ปัจจุบันเป็นพลังแฝงนี้นะครับพลังแฝงนี้เดียวอันเดียวเลยนะครับผมใช้แค่อันนี้อันเดียวนะส่วน rune ก็จะเป็น Rage Spirit Dragon หรือ Rage Spirit Stain นะครับแค่สองอันเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เล่นตำแหน่งอื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น jungle หรือ roam นะครับสำหรับการเก็บแต้มเจ้า Allain เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมได้เลยนะครับผมฟอร์เรนโลตันด้วยวะ
เฮ้ยอย่าไปหยอก
มันก็โลตันทั้งทีมอะ
อืม
มีลาวิวคนเดียว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
กดหายตัวฟอร์เรก็เราจบนะ
ระวังมันดึง buff นะ
เออ ดูให้ ไม่มา มาเปล่า
มันไปโผล่ล่างเลย
เอ้า
โยนแค่ ไม่อยู่กับแครี่เลย
แล้วนะ อุ้ยไปไวเกิน โอ้
ฟอร์เรนเสีย flick แล้ว
แก๊ปมันดึงแรงจังวะ
โอ้
ดูเวทหรือเปล่า
เชี่ยเอ้ยไม่งั้นได้คิวแล้วเกินไปไหม
ไม่รู้อะ โอ้ขนาดนกยังลาดได้โอ้
ดูเลือดดีโอ้โห
อ่า
โอ้ my god
เงิน เงินก็ไม่ได้เยอะ
มันจบล่างนะมันจบล่างนะนาคอสอะ เฮ้ยฟอร์เรนเสีย wave เยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไวออน มาถอยมาเลย
fight มังกรเราชนะได้นะครับฟอร์เรนไม่สี่นะฟอร์เรนเสียสองตัวเลย
ฟาไป ฟาพลิก
อืมเสียดายจังเวลสองช้าไปนิดเดียวเอง ดีเพื่อน ผมลงไปก่อนนะ ผมมาผมมา อืม เอาแก๊กเลย สวย หูคองใจเย็น ระวังบูเรานะ
เข้าเข้าเข้า
ไปโยไปโย
กำลังไปช่วย
ฟอร์เรนอยู่พุ่มบัว
มั่วไอ้เหี้ย แน่จริงฟิกเกอร์มาดิ มันไม่มีมันไม่มีอันติมันไม่มีอันติไม่มีอะไรเลย แหละ
โอ้ย ulti ก็ได้วะ ว่าจะไม่ ulti นะเนี่ย อี เอ้ย ไอยูเมียแม่งสะบัดถูกจังหวะเหลือเกิน ช้ากว่านี้เสี้ยววินี่คือผม Starburst Stream ได้ไม่ต้องกด ulti นาคอน่าจะคลองโอเคไม่เอา object ด้วยโอเคเลยครับ
ไม่เอามัน เอาไอ้นี่แทน
งั้นมันเรียง timing มัน มันบูเล่นล่างนะมันเริ่มเลนนะ คาตาคิซึม โอเคสวย ยกสวยมันกระโดดสวยเช่นเดียวกัน
เฮ้ย
นาคอตายปะ
ตายตายตายเฮ้ย
เล่นได้นะผมมาเติม
แตก
ลาวิวตายได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ตายสวย
ลาสวย
ร้านสวย
บอกเลยว่าลาสวยเพชรจิตตีป้อมล่างแตกเลย
โอ้ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไอ้กบไหวปะเนี่ยกบอะโอเค
ไม่ไหวเนี่ย
กบกบไหวไหวกับฟอเรนได้ไงวะ
อันติยังมันอันติยังมันอันติยัง
อาตีอาตีแล้วอาตีแล้วอาตีแล้ว
เอ้ย
ติแล้วก็ตายดิครับน้อง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่
ระวังไอ้นั่นนะสะบัด
อันติแล้วก็ตายครับน้อง
อะไรเลย
ไม่มีเถียงครับ
อุ้ย คือ
อ๋อทำไรทำไรทำไรผมเห็นนะ
โอ้
เมื่อกี้เห็นนะครับเมื่อกี้เห็นนะครับพ่อหนุ่มหัวสีสีเทาไอ้สีน้ำตาลน่ะ
อุ้ยติดคือ
ผมเห็นนะ
เมื่อกี้เห็นนะครับ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เห็นนะเห็นนะ
จริงๆครับ
เนี่ยกำแพงกำแพงเจ็บปะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนโผล่มาเนี่ย
โอ้เราเอ้ยเออก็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 ขาวมันซะนะ
นาคอสอยู่โอเค มันพูดถึงนาคอสมันโผล่ map ให้ตลอดเลยกำลังจะบอกว่านาคอสอยู่ timing บน
โดนโอ้โห โอ้ยไม่ตาย
ระวังระวัง
เมีย
ตาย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 หมดอะตายหมดอะ
นะครับระวังนะ
มันเจ็บหมดเลยอ่ะสามตัว
อุ้ยหลบได้ เหตุไฉนเจ้าจึงหลบได้
เอ้า เนี่ยไม่มีล้างนะถอยมาโอเค
กลับไปนะ
ตีป้อมตีป้อม
ชิงคลิปโอเคไม่พุ่งมาด้วย
โอเคถอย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 
แสดงว่าเจ้ายัง ลังเลสินะอนาคิน
ตายบอกเกอร์
เจ้าไม่กล้าลำมังกรสินะมันมี ulti น้อง พี่จะไม่ยุ่งกับฟอร์เรนทุกตัวที่มี ulti เด็ดขาดนั่นคือคติพจน์ของพี่เอง <laughs> รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งถ้าเราไม่สู้กับฟอร์เรนตอนมี ulti และนายด้วย
วิ
เอ้ยเจ้าฮึบ ไปแล้วครับจังหวะนี้วิ่งหลบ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 หลบได้ครับสองหนึ่งครับเป็นไง ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งฟอร์เรน ulti แล้ว
เอาไอ้จี
โอ้ ยิง
สู้ไหวปะวะเนี่ย
ยิงโคตรแรง
โอ้โห
สภาพ
รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง <laughs> คาตาคิซึมมาอีกครั้งหนึ่งก็ล่วงเลยละกัน
เออโรเมียยังอยู่ด้าน
ใช่ปะเนี่ยเมื่อกี้ไอเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ย
ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ไออะ นายทีนหรือเปล่า
มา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 ไม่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 เป็นโอเป็นเป็นแล้วใจเป็นอีกเหรอครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เป็นแล้วเป็นอีกได้ทำไมเป็นแล้วเป็นอีกไม่ได้หรอ
เอ้ยมั่ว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 ปวดมั่วเลยเอ้ยนั่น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 
เออ
เฮ้ยรวบสวยนะ
รบร้อน
ลองมันดูดนะครับผมทำป้อมบนให้นะ
โอ้แล้วให้น้องมีล้างด้วยแก จะเหลืออะไรเรานั่นน่ะ
เฮ้ยสนาคอนไม่กลับไปรีด้วยหรอมันห่วงเวฟจังวะ
น้องโดนรวบ ห่วงมันจะเอาเงินอย่างเดียวเลย เอ้ย
กระสุนแสงไปแล้วนะครับเมื่อกี้เห็น
แรงเต็มหัวเลย
โอ้
ห่วงเวฟเกินไปเพื่อนเอาจริงรีก็ได้มั้ง
ยิงโดน ยิงโดนนะเออลูเมียไม่มีอันตินะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ติมันไม่มีฟิกเกอร์นะครับ
อะไรอาเนียอาเนียนะ
ไม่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 ลูเมียลูเมียลูเมีย
อ๋อไม่ใช่นะ
อันเนี้ยมาให้ก่อนอันเนี้ยมาให้ก่อนสภาพ
<laughs> โทษทีโทษทีโทษที หูไม่ค่อยดีช่วงนี้
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ติดติดเมนะเนี่ย
ฟอร์เรนโผล่บนนะครับกลางสามล่างหนึ่งนะ เฮ้ยนี่ก็ขัดตาคิดซึมจังวะเฮ้ย
ตายเอ้ยไม่ตายเหรอเชี่ยมันถามจริง กรีด กรีด
หูคองไป ฉันเลือกไหนอุ้ยทุบสวยจัด
อ่าอย่าโดนดู
ฟอร์เรนโยนนะเนี่ย
กรีด
ฟอร์เรนโยนจัด
เออสวย
ผมเอา tower ให้อย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ make sure ไว้ก่อน
โอ้ได้ที่ห้าแล้วมั้งเนี่ยศูนย์สองหกเนี่ยตายหมดเดียวเลย
เออ โอ้ได้ที่ห้าสภาพดูดูดูหัวไหม
อยู่งั้นแหละจะตีป้อม นี่คุณหวังที่หนึ่งกันอยู่เหรอครับเนี่ย คุณต้องให้ผมที่หนึ่งดิผมเก็บแต้มอยู่โอ้โหไม่ไหวจริง อะไรครับเนี่ย
ใช่โอ้โห
พวกคุณนี่มันแย่จริงๆ
ไม่ ไม่ไม่โดน ไม่โดนกีดเลยกีดสูตรห้าสูตรแล้ว
กิจไหนกิจแบดบัต อ้าวรับขาโอ้โห ยังอีกยังจะโดนกระสุนแสงอีกความซวยนี่มันคืออะไรครับเนี่ย
ไปดีกว่า
รอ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 กั้นหายใจกั้นหายใจ ฟึบโดน
เฮ้ยเกินปุยมุ้ย
โอ้น้อง แม่นกว่าพี่ก็ไม่มีแล้วเซิร์ฟเนี้ย ก็ขิงเกินก็ขิงเกิน
โอ้ยเออเกินเกินเกิน
ไม่มันมันจริงจังได้แค่ตาเก็บตาเก็บแต้ม
อ๋อออฟออฟออฟ เมียตอนนี้ออฟเลนไม่เล่นครับ
ไม่เก็บแต้มคือล็อกสิบครั้งวืดสิบครั้ง ข้างบนมีตัวหนึ่ง มันช่ำอยู่นะ
เออไม่เป็นไร
แต่มันจนอ่ะมันจนอ่ะมันจนมากเลย
ชิว
<laughs> วูคองมันเห็นเหมือนผมเลย
ได้
<laughs> ไปเลยไปเลยเพื่อน เฮ้ยมัน warp แล้วมัน warp แล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นมันกลับไปบอกแล้ว
ๆไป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 แล้วไปแล้ว
ของเอาของเอาของเอา
ไอ้ผมผมยกโดนนะ
รถ
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนจริงโดน
นี่มัน
อย่า
จริงแต่เล่นให้ไม่ได้ว่ะ
อย่าเฮ้ย เออรอได้นะ
แป๊บนึงนะครับ
อืม
เอ่อ บูมันขึ้นนะ
โอ้โห
ถ้าบูมันขึ้นแล้วผมเอาบูได้
ว้า
ผมน่าจะ ไม่ต้องออกแล้วคุณ โอ้ย
โอ้ยเบื่อคาทาลิซึมมาแหละ
โอ้โห
เอาบูไปเลย เอาบูไปเลย เดี๋ยวผมออกเซตแล้วคูลดาว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอบคุณครับ
โอ้พี่ ไปไกลๆได้แล้ว พี่ลูเมีย โอ้ยผมจะฆ่าพี่จริงๆนะ
เอ้ยเตรียมเตรียมคอมโบเลย ปล่อย
โอ้ยพี่ไปทำอะไรตรงนั้น มันใช่ที่วิ่งเล่นไหมพี่ โอ้ยโอ้ยพี่เขาเอาคืนว่ะพี่เขาเอาแม่งจริงโอ้โห
เฮ้ยปุยมุ้ย โอ้
วิญญาณตามติดพี่ ล็อกขาพี่ ไม่โดน พี่รับ damage ไม่ไหวหรอกพี่ผมมีวูคองมาด้วย
โอ้ไปแล้ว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 
<laughs> ผมมีวูคองมาด้วยพี่
ไปทำป้อมดีกว่า
ไม่ได้ combo แล้ว จบแล้ว
เออจบแล้วต้องคอมโบ
นาคอสมันยังรอดอยู่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งจบ
เดี๋ยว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 เอามาขอก่อน
เฮ้ย มันรู้
เอ้ย เฮ้ยมันรู้ว่ะ
อืม
พี่ตามผมไม่ทันหรอก
ไปตีป้อมแล้ว
ล็อกอัพเออไป
ตีป้อมแล้ว
จบได้ อ่ะคีปหมดอีก สภาพ
จบไม่ได้เหรอ
โอ้
ภาพจัด
โอ้ โอ้
ดึง นั่นไง ว่าแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้โหลมโลมทำอะไรเอ้ยโลมทำอะไรเอ้ย
<laughs> สวยจริงสวยจริงอันนี้สวยจริง
โลมทำอะไรเอ้ยโอ้
เฮ้ย
สวย สวย
เฮ้ยเฮ้ยมามายืนยืนยืนรวมกันยืนรวมกัน นี่นี่กดล้างกดล้างให้
สวยเรียบร้อยฮะ
สภาพสภาพโอ้ไปทีหลังเออทีหลังทีหลังไปที่หลังทีหลังไปเคลียร์ทีหลังไปที่หลังได้ก็เนี่ย
<laughs> ลมทำอะไรอยู่ จริงๆอ่ะมันจะดึงผมเว้ยแต่ผมมาเล็งมาแล้ว <laughs> มันต้องยิงมาลายนั้น <laughs> หาจัด
ไม่คือผมอะเคลียร์เคลียร์ไว้แล้วว่ามันเย็นนะแต่ว่าผมไม่เหลือฟิกไม่เหลือไม่เหลือสองก็คือแกก็ตาย
อืม <laughs> โอ้ มีคนแย่ง เอ็ม วี พี ครับ ดู damage มันดิ โอ้ my god เราแบบเล่นเยอะเกิน
ท้อใจ
เราหายใจ